ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่สี่หกเนาะค่ะหลังจากเขาห้าแปด ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่องวดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะว่าสิมีแนวทางตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ
ห้าขันแปดห้าแปดจังจัง
<laughs> ก็ยัง ก็ยังอัน เออยังสี่เบิ่งอยู่อันเด้เห็นบ่นี่
เออปูหังย่ำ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 ครับ
ก็ยังว่านี่เด้เพิ่นบอกเป็นโตแล้วเด้ยังบอกอยู่เลยเห็นบ่
ค่ะแม่นอยู่ปูโอ้ย้อนข้าน้อยนี่ละปึกหนาปัญญาครับ เลยบ่ได้ซ้ำ
อันนี้เอาทะเลคำนวณซะก่อนงวดนี่
ค่ะปู
เลขนี้ไม่ฝันพ่อในว่าดอก
ค่ะ
เพราะว่ามันนั่น เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าเมื่อคืนแต่ว่าพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยบ่ลง
อืม
เป็น ดี เอ็น เอ เก่าเนาะค่ะเนาะอันนี้เนาะค่ะ
เนี่ยอันนี้งวดก็
ห้าแปดค่ะ
อันนี้ อันนี้งวดก่อนนี่
ค่ะ
เพิ่นเอาให้เบิ่ง
ค่ะ
งวดนี้ก็เมื่อคืนก็เลย เขียนลองเบิ่งเป็นเป็นแนวทางที่ที่เขาว่าเขาดอกว่า
ค่ะปู
เลขกันคำนวณปูซื่อๆดอก
ค่ะ
ปูก็เล่นเอานี่ ปูเลยสิบอกสู่ฟัง
ค่ะ
นี่เด้อันนี่ซุ่มบอก ปูบอกลบคุ้มฐานมาแล้วนี่เด้นี่
ค่ะ
นี่เด้ปูบอก
อืม
นี่ถึงว่ามันเห็นบ่นี่
ค่ะ
ว่านี่เก้าหนึ่งเก้าเห็นบ่นี่
ค่ะ
ปูก็บอกมาไล่มานี่
อืม
บอกลบคูณหารเอา
ค่ะ
บานปูเลยมาจับคู่นี่ เลขวิ่งวันนี้มันมันได้สี่ตัวว่ามันเสียสองเสียสองตัว
อืม ค่ะ
เพราะว่านั่น มันได้วิ่งหกวิ่งหนึ่ง แล้วก็มันเสียหากับเจ็ด
อืม
กันมาทำกันที่มาหาเมื่อหาเจ็ดกันบ่จักดอกนี่
อืม
เพราะว่ามันเสียสองตัวมันหามันเสียหาตัวเดียวแม่นบ่
ค่ะโอ้งวนงวนนี้เศษสองมันบ่ปู
งวด งวดนี้เสียสองตัวเสียหากับเจ็ดนี่
ค่ะ
นี่เดี๋ยวบอกเราคุณหามาแม่นบ่นี่
ค่ะ
มันออกเก้าหนึ่งเก้ากับปัญหาแปดนั่นบ่ บอกกันมานี่ นี่ผู้บอกให้เบิ่งมาได้บ่นี่ผู้บอกกันมา
ค่ะ
พอจะไปไปบอกคือปู่ก็ได้นี่ ปู่ว่าว่าได้ล่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าคันบอกถูกเด้ อันอันบวกนี่บ่วันว่า ปู่สิเขียนเอาโลดเด้ในบวกนี่
ค่ะ
ปู่ก็เขียนเอานี่ล่ะแต่ว่า ปู่หังเห็น
อืม
ว่าง่ายมันเห็น
ค่ะ
ปู่เขียนไปเนี่ยมันสิเห็นเลขร้อยมา
อืม
เออ
อืม
คือมันหันล่ะเอาเอาไปเขียนแม่กันเขียนบวกคือกันนี่แต่ว่ามันจะมันจะบ่ถูก
ค่ะ อืมมันสิบ่ลอยองค์ลงมันคือปูนี่แหล้วค่ะก็มันสิบ่
เออ นี่ถ้าละคนว่าปู่บอกไปใส่มาใส่มันเคยมีเก้าสองสองกันบ่
อืม
อ่านี่ล่ะ
ค่ะอืม
นี่นี่
อ๋อเอฟ ซี สองเลยนะ
หลายเออหลายซองอยู่เออเออว่าดีพ่อเนี่ยอบตเพิ่นเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีแล้ว
เออ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะค่ะ
อ่า นี่แหละเนี่ยผู้บอกมาให้บ่นี่
อืม
ถ้าละคนที่บ่เข้าใจได้ว่าเก้าสองสองมาแต่ไสนี่
อืม
นี่ให้บ่นี่ มันออกเก้าหนึ่งเก้าอันบ่
ค่ะ
เก้าบวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบมาบวกเก้านี่
คือว่า
นี่เห็นบ่นี่
พ่อได้
เป็น
น้ำมัน
เป็นสิบเก้าแล้วก็มาบวกหนึ่งแต่บวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบ
ฮะพ่อได้น้ำมันรถครับ เขาอันมาครับ
บานี้ยี่บานี้เอาเอาสองเนี่ยมาบวกเอาสองมาบวกยี่สิบเนี่ยเป็นยี่สิบสองเห็นบ่
อืม
มันเลยได้นี่ยี่สิบสองตัวนี้
อืม
อืม สองอย่างแก่ความฝันใส่กันในผมถืออยู่
บานี้ เก้ามาจากไสบานี้เต้นี่เด้เก้า
ค่ะ เอาเก่ามาจากหันแปดบวกหนึ่ง
แปดหลักหน่วยนี่บวกหลักสิบบนนี่
ค่ะ
แปดบวกเก้าบวกหนึ่งนี่เป็นเก้านี่บ่มันเศษเก้าเห็นบ่
ค่ะ
นี่ เก้าบวกหนึ่งนี่เป็นสิบเก้าบวกแปดนี่เป็นสิบเจ็ดเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าห้าบวกหนึ่งนี่เป็นหกนี่ดิมันออก
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งกับห้าแปดเห็นบ่
โอ้
บานี้บานี้ตัวได้หลายกว่าหมู่มันคือเก้านี่เก้านี่แต้มสูงมันบ่
ค่ะ
แต้มสูงกว่าหมู่ก็มาใส่กับตัวนี้ใส่กับสองสองนี่ได้เป็นเก้าสองสอง
ที่มาเก้าสองสอง
อืม บานี้ร่วมแต้มหมดทุกแนวนี่ได้ห้าสิบหกนี่ ว่าหันร่วมแต้มมันได้ห้าสิบสี่มันบ่ว่าหัน
ค่ะ
ได้สี่สิบห้าว่าหันเห็นบ่
อืม
ร่วมตีผู้ร่วมแต้มไปเบิ่ง
ค่ะ
มันเลยเสียดหางวันนี้ว่าเสียดห้านี่ว่า
อืม
นี่ส้นกันที่หนึ่งเห็นบ่นี่ สิบนี่ก็หนึ่งกันบ่สิบเจ็ดนี่ก็หนึ่งสิบสี่นี่ก็หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งส้นกันเห็นบ่
อืม
ปูเลยมาจับคู่เป็นสิบหกสิบห้าสิบเจ็ดตัวกัน
ค่ะ
เก้าห้านี่ ตัวกันด้วยกัน แต่ว่าที่ปูวงกลมปูวงกลมปูมาเก้าห้ากับเก้าสองสอง
อืม
เพราะว่าปูเนี่ยมักตัวเศษ
ค่ะ
เมื่อมันก็ออกตัวเศษเห็นว่านั่น
ค่ะ
เครื่องนี่ งวดก้อนนี่เห็นว่า หัวแต่ออกมานี่เด้อเลขวิ่งได้เฮ็ดทรงงวดแต่ว่าบ่อยมาเห็นซื่อๆเด้อ
<laughs>
พันบ่ลงปากว่ามันบ่ได้เด้อนี่เด้อเลขวิ่งเลขผู้คำนวณนี่
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่ผู้คำนวณมาเห็นบ่นี่ นี่
อืม
นี่เห็นว่าแปดห้าเห็นบ่นี่
ค่ะ
บาดนี้มันเลขวิ่งวิ่งเก้าวิ่งแปดเห็นบ่นี่มันมาเศษห้าเห็นบ่นี่
ค่ะ อืม
อืม
มันมาเศษห้านี่บ่มันมานำกันเห็นบ่นี่
ค่ะ
แปดห้าห้าแปดมานำกันเห็นบ่
อืม
วิ่งสามตัวถึงวัดบ่ว่าหั่น
ค่ะถือ <laughs> โอ้ยกำไรอือสาเลยแหล้วปูนั่นเนาะมันมาคักมาแน่เนาะ
อ่า งวดก้อนผู้กงวดก้อนผู้ไกวิ่งหกกันบ่
มาทั้งเก่าทั้ง ค่ะ
ส่วนมากผู้เทศมาเที่ยวส่วนมากอัน คันซองก็มาถามผู้จะให้สองตัวเลยวิ่งผู้ที่ว่าให้หมดทุกตัว
ค่ะ
งวดนี้มันมีสี่ตัวนี่
อืม
นี่เห็นบ่นี่หนึ่งส้นกันนี่เอาแล้วหนึ่งมาเป็นหลักสิบนี่
ค่ะ
บาดนี้เก้านี่ นี่แปดหลักหน่วยบวกกับ หนึ่งหลักสิบนี่บนนี่ นี่เห็นบ่มันได้เก้านี่เก้ามันเลยแต้มหลายกว่าหมู่อยู่ในนี่ เลยดึงเก้าลงมาดึงเก้าลงมาเป็นหลักร้อยกับหลักสิบเห็นบ่
ค่ะ
นี่ร่วมเตียอะไรมันได้ห้ากับหกนี่ ห้าสิบหกในเลขดึงตัวเศษนี่คือห้านี่ ห้าเนี่ยมันจะเป็นตัวเศษหมู่ตลอดเรียกคำนวณนี่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มักมาดีแท้ๆ
ค่ะ
เออตัวผู้มักแล้วถ้า เอฟ ซี จะมัก
ค่ะ
เออไปมักกันขันมานำกันมันจะเป็นคู่นี่เห็นว่าที่ปูไม้ไป
อืมถ้ามันมานำกันลองซองมันบ่ปู่
เออ ขันมานำกันเนี่ยมันจะเป็นหากับเจ็ดนี่ว่า
ค่ะ
ขันว่าเป็นหากับเจ็ดก็เป็นหกกับหนึ่งขันมานำกัน
อืม
นั่นละมันมานำกันมันจะจับคู่กันรถเลขวิ่ง วันนี้เล่นไปวิ่งสี่ตัวนี่
ค่ะ
แล้วก็ เอฟ ซี มักแสดงก็ไปหาใส่เอานี่
ค่ะ
แต่ว่าผู้จับคู่ให้ที่ผู้จับบ่ถึงนะไปจับเอาก็ได้
ค่ะ
นี่ตัวปูมักนี่ปูวงกลมไปตัวปูมักเด้อ
ค่ะ
เอฟซีมักแสดงก็เบิ่งเอา
ค่ะ
นี่ละสิบหกสิบห้าเก้าสี่ เขาละคนว่าเก้าสี่มาได้ใส่ว่าเด้ปูเลยจะให้เบิ่งเก้าสี่นะบ่ นี่ดิ
ค่ะ
เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่แม่นบ่
ค่ะ
อยู่นี่มันมีสี่ตัวเดียวนี่
ค่ะ
กับห้าตัวเดียวนี่เห็นบ่นี่
อืม
นี่ดิ
อืม
เก้าเนี่ยมันแต้มหลายเห็นบ่ก็เลยเอาจับเก้าเก้ามาใส่สี่เก้ามาใส่ห้านี่เป็นเก้าสี่เก้าห้า
อืม ค่ะ
ที่แน่ๆตัววงกลมไว้คือตัวปูมาก
ค่ะ
จะให้ซื้อเอารอด
ค่ะ
นี่เลขสามตัวนี่มากลักร้อยก็หาใส่
อืม
นี่นี่เลขกันมันก็จะได้สองสองนี่เดี๋ยวนี้ มันออกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็บวกมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็มาบวกหนึ่งคงที
อืม
แล้วก็มาบวกกัน ตัวแต้มร่วมนี่คือได้ยี่สิบนี่ ยี่สิบนี่ศูนย์มันมีค่ามาตัดศูนย์ออกไปเอาเลยเอาดึงสองตัวนี้มาบวกกับยี่สิบนี่เป็นยี่สิบสอง
อืม
ปูเขียนไปแล้วปูเห็นเลขสองมันลอยมาปูเล่นดึงสองมาบวก ธรรมดาก็จะเอาตัวท้ายเนี่ยมาบวกแต่ว่าสองศูนย์มันไม่มีค่า เพิ่นเลยบ่ดึงขึ้นมาให้เบิ่ง
อืม
เพิ่นดึงแต่สองขึ้นมาให้เบิ่งก็แล้วสองมาบวกเป็นยี่สิบสอง เล่นดึงเก้าตัวแต้มสูงเนี่ยมาใส่เป็นหลักร้อย นี่เป็นเก้าสองสองผู้ได้มักตัวนี้
ค่ะ
เก้าเก้าห้าแต่ว่าผู้ได้มักตัวใดก็เรียกเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทาง
ค่ะ
เลขคำนวณ แต่ว่าเลขฝันนี่ว่านี่ว่านี่ขึ้นป้ายดอก อืมว่านี่บอก
ค่ะเดี๋ยวมาตามอีกเนาะปู่เนาะ
เออแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่เมื่อคืนเลขฝันเลขนิมิตเนี่ยแต่ว่าว่านี่บอกว่าว่ามันว่านี่ใกล้
โอ้ค่ะ
ใกล้ๆมือก่อน
ใกล้ๆมือก่อนเนาะปู่
คือเลขคำนวณเนี่ยไปเลขออกแล้วปุ๊บมันก็คำนวณในรถอ่ะนะ
ค่ะ
อืมบ่ได้ยาก
ค่ะ
อันนี้ผู้มักผู้ที่มักสามคู่อยู่นี่
ค่ะ
มักอันเก้าสองสองกับเก้าห้า กับสิบเจ็ด
อืม
กับหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะตัวตัวตัวมากเพราะว่าส่วนมากมันสิออกตัวเศษเรียกนั่นน่ะ
อืม
นี่ ตัวมันส้นกันมันบ่ ตัวมันส้นกันมันสิมา หลักสิบ มันหันน่ะมันส้นแปดมันมาหลักหน่วยซื่อเด้มันหัน
ค่ะ
อันเศษหามาหลักสิบ เอาสิว่องเอาสุดโตมันทีนั่นเด้อผู้ผู้ว่องตัวนี้ก็สิว่องนำทีเดียวนี่ อ่า
แล้วสิบ่คือปูค่ะ
มันสิว่าคือปู
เอาปูมากกันซื้อๆได้ตัวปูว่องน่ะปูมากเนาะ
อืม
เออ
โอ้
นี่ละ
อืมปูมักก็มักน้ำเลยแล้วค่ะ
อ่าปูมากได้นี่
อืม
อันนี้ปูแคดบนได้นี่คันแม่นนี่
อืม
แต่ว่าปูว่าจับใส่สามตัว
อืม
ตัวนี้ก็แม่มันจะออกล่างพี่
นะ
สองคูณ ส่วนมากมันส่วนมากมันจะออกตัวตัวเศษตัวกันนะ ทุกงวดเด้ งวดอันงวดมันออกหกเจ็ดบนบนนั่นบ่ เลขมันเลขมันวิ่งสามตัว มันจะมีวิ่งสองวิ่งหกวิ่งเจ็ด บานนี้ปูเรื่องมาให้อันอันสบาผ้ารวยนั่น สองกับหกหลักสิบ
ค่ะ
คันถ้าปูบ่ลงอันลงปากเว้านี่มันบ่ได้ดอก
ค่ะ
เลขคำนวณนี่ปูบ่ไม่เบิ่งจักเที่ย
ค่ะโอ้ยเป็นบุญผู้เป็นบุญ
อ่า อ่า ปูเขียนแตะโดนแล้วหลายปีแล้วที่ปูคำนวณเลขนี่
ค่ะ เป็นบุญของทางช่องปู
อ่า นั่นล่ะ บายเพิ่นละโค้งสุดท้ายจะมาเอาใหม่ก็ได้ดอก
ค่ะ
ถ้าที่อันอันเขียนให้ตรงๆคือบางหัน
ค่ะโอ้เอา ให้ครึ่งวัดห้าแปดนี่แล้วเนาะปูเนาะค่ะ
เออ บาดนี้ผู้ที่มานั่นมาแยกออกแต่ก่อนที่มานั่นที่มาคุณคำนวณอีกสูตรหนึง
ค่ะ
แล้วที่มาอัน มาตัดใส่ซุมนี้บัด
ค่ะ
แต่ว่าสูตรนั้นมันเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดน้อยๆแต่ว่ามันสิส้นตัวใดเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
คือบางหันมันส้นหาแปดกับหาบางหัน
ค่ะ
มันออกกลับไปซื้อที่บางหันแต่ว่าปู่บอกว่านั่นเขียนหาแปด
ค่ะ
เพราะว่ามันมันส้นกัน
ค่ะ
นี่ล่ะงวดนี้มันส้นหนึ่งนี่เรียก
อืม
ส้นหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งนี่มีสามตัวเด้อหนึ่งงวด
ค่ะ
มันส้นหนึ่ง
อืมส้นหนึ่งหนึ่งสิบ่แห้งบ่ปูสัน
นั่นล่ะแต่ว่าว่ามันส้นหนึ่งล่ะเรียก
อืม
บัดนี้มันมาเศษหานี่ มันมาเศษหากับเศษเจ็ดนี่ล่ะมันเลขมันเลขมันมาเศษสองตัว
อืม อืม
ก็เลยดึงเงินเก้ามาเป็นหลักร้อยเก้าสองสอง
ค่ะ
เมื่อที่ซื้อสามประตูก็ได้สองสองเก้า สองเก้าสองนี่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวปูมาก็ซื้อดอกดี
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากันพอลอตเตอรี่ก็ซื้อไปแน่นี่ตัวนี้
ค่ะ
ซื้อสามประตูก็ได้
ค่ะ
สองเก้าสองแล้วก็สองสองเก้าแล้วก็เก้าสองสอง
ค่ะเพื่อฟุกเนาะปูเนาะเพื่อเพื่อ
ซื้อไปแน่ที่อันมิโซไม่รับได้อัน อันได้หกล้านสิบสองล้าน
อืม
น้ำกระเจ้าแน่นะ
ค่ะโอ้สาธุปู
สาธุปู่
เพราะได้เฮ็ดกำแพงเพราะว่าเฮ็ดกำแพงแต่ว่านั่นเพิ่นให้เขานั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขสามตัวปู่บ่ปู่บ่บอกซิได้เพิ่นบ่ให้บอกมัน
ค่ะ
ค่ะอืม
เข้าสามตัวเด้
โอ้
เขาเจ้าถือหลายอยู่เด้นี่
บ่ค่ะอ๋อ
อืม
หมู่บ้านการอัน อันช่องอันเก้าแปดพระรวยเพิ่นก็มาคุ้มหมดอยู่ตะวางบ่นั่น
โอ้ยปูก็บ่ปล่อยให้ทั้งช่องขาหน่อยนี่เนาะ
อืมค่ะ
บ่เพิ่นนั่น
สามตัวก็ได้
บ่เพิ่นบ่ให้บอก
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้ปู่ว่าสิบอกอยู่งวดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เขียนเอาก็ได้ปู่
อืมเขียนเอาก็ได้บ่
อ่า
บ่บอกแต่ว่าเขียน
<laughs>
นี่เด้
ค่ะ
อ่านี่เดียวซั่น
<laughs> ค่ะเอาสาธุค่ะปู่ค่ะเอาวันนี้ก็สิ
เอาปู่ยังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เห็นบ่นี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 ่
อืม
ปู่ก็ยังบอกให้ฟังว่าเก้านี่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ค่ะ
ปู่เฮ็ดเมื่อคืนนี่
อืม
นี่ปู่คำนวณเมื่อคืนนี่เพิ่นเลยร้อยเลขสองมาให้เบิ่ง
อ่า อืม
ค่ะ
ร้อยมาให้เบิ่งสองเที่ย
ค่ะ
เป็นเลขสองนั่นน่ะปู่ก็เลยว่ามันต้องเป็นเก้าสองสองปู่เลยว่าจังซี่
ค่ะอืม
อืม
ก็เลยเอามาใส่นี่ เลขคำนวณที่มีแปดมีเก้ามีเจ็ดนี่
อืม
ตัวส้นมัน
ค่ะ โอ้ให้ได้มาเลยเนาะปู่เนาะพอได้ปวด
มานี่ปู่ก็ได้เขียนไว้ข้างหลังว่าตัวกันนี่ว่า
ค่ะ
เขียนไว้ได้ซื้อได้ตัวกันนี่
ค่ะ
คันที่เขียนตัว เขียนตัวตัวเต็งตัว นั่นมันก็บ่คือนะก็เลยเขียนว่าตัวกันซื้อได้
ค่ะ
อ่า